สวัสดีค่ะทุกคนบรรยากาศยามเย็นนะคะ เราจะพามาชมในการพัฒนาพื้นที่ นี่เลย ตอนนี้ทุกคนออกมาอยู่ที่ตำบลบางอ้ออำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะคะ ซึ่งเป็นที่ดินโครงการนะคะ อยู่ตรงนี้คือมีชื่อว่าโครงการบ้านสวนชมฟ้าบางอ้อ ห่างจากถนนรังสิตนครนายก หนึ่งจุดสอง กิโลเมตรนะคะ ห่างจากศาลจังหวัดอยู่ตรงนี้นะคะ ประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร ห่างจากแยกบางอ้อ สามจุดหก กิโลเมตรนะ นี่ หน้าที่พัฒนาคือหน้าที่เรานะคะ ใครอยากได้ที่ดินถูกๆ ราคาแบบไม่แพงจับต้องได้ที่ดินที่มีเอกสารครบ แล้วก็มีความปลอดภัยสูงนี้เลย วันนี้นะคะโอมาทำหน้าที่เป็นพลเมืองดีนะคะ ในการพัฒนาถนนหนทางให้กับชุมชนให้กับเพื่อนบ้านชาวบ้านทุกคนสัญจรไปมาได้ทำให้ฟรีโดยเอาทีมงานมาลงนะคะ ซึ่งถนนเส้นนี้เป็นถนนที่เราจะเข้าโครงการเหมือนกัน และทุกคนก็สามารถใช้ประโยชน์ได้นะคะ ขออนุญาตกับทางผู้ใหญ่บ้านเรียบร้อยแล้วว่าเราจะขออนุญาตนะคะ ซ่อมแซมถนนเรียบคลองเส้นนี้ได้ไหมคะ ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าโอเคค่ะ ซ่อมได้เลยนะคะ จริงๆแล้วจะเอาหินลูกรังมาลงให้แต่ด้วยหกล้อเนี่ยเข้าไม่ได้นะคะ แล้วก็เจ้าของเองก็มีความกังวลว่ารถเข้ามาแล้วจะติดอยู่ตรงนี้และไม่สามารถออกได้ หรือว่าอาจจะมีความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านเพิ่มเติมนะคะ จะรอเวลาอีกสักประมาณ สามถึงสี่ วันให้แดดเนี่ยดีๆ แล้วก็เดี๋ยวจะเข้ามา แต่ตอนนี้สิทุกคน ตอนนี้ถ้าทุกคนนะคะจะเข้ามากันเนี่ยเข้าได้แต่ออกไม่ได้นะคะ เราเองนะคะก็เลยรับหน้าที่ดูแลอาสาเป็นพลเมืองดีเป็นคนดีนะคะ ดีในฉบับของเรานะคะ ก็ซ่อมแซมถนนให้ทุกคนจะได้สัญจรไปมาอย่างสะดวกสบาย เดี๋ยวเรามาดูกันนะ นี่คือเลียบคลองนะคะทุกคน ส่วนตรงนี้คือเป็นถนนเลียบคลองที่เราจะสัญจรไปมาเข้าไปด้านในนะคะ มีเพื่อนบ้านชาวบ้านที่นาเยอะมากๆเลย แต่ทุกคนเข้ามาแล้วออกลำบากมากๆ วันนี้ก็เลยนะคะ เกณฑ์ช่างมาประมาณสามชีวิตนู่นอีกคนหนึ่งนะคะ นี่สองถนนตรงนี้มันเป็นหลุมเป็นบ่อเป็นร่องน้ำน้ำขังที่ไม่สามารถที่จะสัญจรไปมาได้แบบสะดวกสบาย เราก็เลยเอาดินที่มันปูดไปด้านข้างนะคะ ก็กลับมาให้อยู่ในร่องในรอยเหมือนเดิมนะคะ น้ำจะได้ไม่ขังแล้วก็ทุกคนสัญจรไปมาได้สะดวกสบายนี่เลย โครงการของเราอยู่ด้านในนะ ใครสนใจที่ดินก็มาดูได้ราคาเพียงตารางวาละเก้าร้อยเจ็ดสิบบาท หรือว่าไร่ละ สามแสนแปดหมื่นแปดพัน บาท ที่ดินของเราถมดินแล้วพร้อมสร้างบ้านทุกแปลงเลย ตรงนี้นะคะพิกัดอยู่ที่ตำบลบางอ้ออำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก นี่บรรยากาศดีมองเห็นวิวเขานะคะนี่ นี่แหละค่ะ งานของเราที่ต้องทำทุกๆวันนะคะนี่ เดี๋ยวไปดูงานอีกที่หนึ่งก่อนแล้วจะกลับมาใหม่นะคะ